สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
รานเซียนหยูก็อยากรู้อยากเห็นเช่นกัน ในแง่ของความแข็งแกร่งแม้ว่าเขาและไปชิวเชียวจะเป็นคนสองคน แต่พลังการต่อสู้ของฉีเทียนหลงสามารถอธิบายได้ว่าน่ากลัวอย่างแน่นอน เมื่อเขาสามารถใช้อาวุธและชุดเกราะมังกรได้ อาจกล่าวได้ว่าคนสองคนที่อยู่ตรงหน้าเขาถูกจำกัดด้วยคุณลักษณะของพวกเขาหรือไม่ พวกเขาไม่ได้ดูเกมที่เหลือของเมื่อวานดังนั้น พวกเขาจึงไม่รู้ว่าทั้งสองคนนี้มีความสามารถอะไร หลานเซียนหยูอดไม่ได้ที่จะรู้สึกละอายใจ เขายุ่งมากกับการฝึกฝนทุกวัน จนทำการบ้านของคู่ต่อสู้ไม่เพียงพอด้วยซ้ำ หลังจากที่เขากลับไปในวันนี้ เขาจำเป็นต้องค้นคว้าหาข้อมูลจริงๆ เกมเริ่มต้นได้ เสียงกรรมการดังขึ้น ทันทีที่เสียงของผู้ตัดสินดังขึ้น ความรู้สึกถึงวิกฤตอันรุนแรง ก็ปรากฏขึ้นในใจของหลานเซียนหยูทันที เขาหันกลับมาโดยไม่ลังเล และกอดไปชิวๆข้างๆเขา ปีกมังกรทองคู่หนึ่งพันร่างพวกเขาไว้อย่างสมบูรณ์ด้วยการปะทะกันอย่างดุเดือด หลานเซียนหยูและไปชิวๆตกใจ และรีบวิ่งออกไป ลมหายใจที่คมชัดอย่างยิ่งแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายทันที กระแสวังวนในร่างกายของหลานเซียนหยูหมุนอย่างรวดเร็ว และพลังงานของเทพเจ้ามังกรถูกกระตุ้นด้วยความเร็วสูงจากนั้น พลังงานที่พุ่งเข้าสู่ร่างกายก็กระจายไป นี่คือการเคลื่อนย้ายในพริบตา อีกฝ่ายมีคุณลักษณะอวกาศ อีกฝ่ายดูเหมือนจะหดหู่มากกว่าเมื่อก่อน แต่คราวนี้เขาไม่แสดงความเมตตาและตั้งแต่วินาทีแรก การโจมตีมุ่งเป้าไปที่ไปชิวเชียวโดยสิ้นเชิง ในสายตาของผู้ชม พวกเขาเห็นแสงสีเงินสองดวงกระพริบข้ามกัน หลานเซียนโหย ใช้หลังของเขาเพื่อต้านทานแสงสีเงินดวงแรก หลังจากนั้นทันที แสงสีเงินหลายดวงก็ปรากฏขึ้น พร้อมกับรูปร่างของร่างที่มีรูปร่างคล้ายกับมังกรของโจเทียนยี่ทำให้พวกเขากระเด็นออกไป หลังจากที่ต้วนอี้โจและโจเทียนยี่เริ่มการโจมตีนี้ใบหน้าของพวกเขาก็ยิ่งน่าเกลียดมากขึ้น มีรอยสีขาวเหลืออยู่บนเกล็ดสีทองของหลานเซียนหยูใช่ มันเป็นเพียงรอยสีขาวจากนั้นรอยสีขาวเหล่านี้ก็หายไปอย่างรวดเร็ว นี่มันการป้องกันแบบไหนกัน เกล็ดสีทองมีสันบนพื้นผิวและนูนเล็กน้อยตรงกลาง แม้ว่าการโจมตีคุณลักษณะอวกาศที่จะตกใส่มัน แต่ก็ไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ เกล็ดยังมีพลังในการเด้งกลับ และสว่างราวกับกระจกเมื่อถูกโจมตี เมื่อหลานเซียนหยูเห็นว่าโจเทียนยี่อาจเป็นมังกรจากเผ่าพันธุ์ยูคง เขาก็เตรียมพร้อมรับการโจมตีด้วยคุณลักษณะอวกาศอยู่แล้ว ร่างมังกรทองและร่างมังกรทองทรราชปรากฏตัวพร้อมกัน และในขณะที่หลานเซียนหยูทนต่อการโจมตีของพวกเขา ฟองสีน้ำเงินสีม่วงก็กระจายออกไปด้านนอก โดยมีร่างกายของหลานเซียนหยูเป็นศูนย์กลาง เกล็ดหิมะขนาดใหญ่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้า ทักษะวิญญาณหลักสองประการของไปชิวชิวออกมานั่นคือ เวทมนต์น้ำแข็งหิมะ ความตายและความเสื่อมสลายออกมาพร้อมกัน คำกล่าวก่อนหน้านี้ของต้วนอี้โจ ที่ว่าเขาไม่ต้องการพบกับหลานเซียนหยูและคนอื่นๆไม่ใช่เรื่องโกหก การควบคุมของไปชิวชิวในการต่อสู้ครั้งก่อนทำให้พวกเขาหวาดกลัวอย่างยิ่ง ทักษะการควบคุมขนาดใหญ่คือสิ่งที่วิญญาจารย์เก่งด้านคุณลักษณะอวกาศไม่ค่อยเต็มใจที่จะเผชิญ โดยเฉพาะทักษะที่สามารถรบกวนอวกาศได้ หลานเซียนหยูได้ไปชิวๆต่างก็มีประสบการณ์การต่อสู้มากมาย หลังจากถูกคู่ต่อสู้โจมตีพวกเขาก็ตอบสนองทันที ความตายและความเสื่อมสลาย กัดกร่อนอากาศ อวกาศ ไม่เสถียรอย่างยิ่งเมื่อเผชิญกับความตายและความเสื่อมสลาย เวทมนต์น้ำแข็งหิมะไม่เพียงแต่มีอุณหภูมิต่ำและมีฤทธิ์กัดกร่อนเท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มผลของความตายและการเสื่อมสลายได้อย่างมากในเวลาเดียวกัน โดยอาศัยการตรวจจับธาตุน้ำแข็งและธาตุแห่งความมืด เราสามารถเข้าใจตำแหน่งของคู่ต่อสู้ได้อย่างชัดเจน และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น วงกลมรัศมีสีดำมีศูนย์กลางอยู่ที่ร่างกายของหลานเซียนโหยและขยายออกไปด้านนอกอย่างรวดเร็ว เวทมนต์น้ำแข็งและหิมะขับเคลื่อนด้วยรัศมีสีดำหมุนอย่างรวดเร็ว ร่างทั้งสองถูกล้อมรอบด้วยพื้นที่แห่งความตายและความเสื่อมสลาย ขนาดใหญ่ทำให้ต้วนอี้โจและโจเทียนยี่เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าถึงพวกเขาผ่านการเคลื่อนย้ายในพริบตาหลานเซียนโหยเองก็เก่งในด้านอวกาศเช่นกันดังนั้นเขาจึงเข้าใจโดยธรรมชาติว่าวิธีใดมีประสิทธิภาพมากที่สุดกับคู่ต่อสู้ที่มีคุณลักษณะอวกาศ ปีกมังกรกางออกและทั้งสองยืนจับมือกัน หลานเซียนหยูไม่มีความตั้งใจที่จะดำเนินการ แต่เพียงปกป้องไปชิวๆด้วยการขยายพลังอันทรงพลังและการสนับสนุนที่แข็งแกร่งของเขา ทักษะวิญญาณของไปชิวๆจึงถูกปลดปล่อยออกมา แทบไม่มีข้อจำกัด นี่เป็นทักษะวิญญาณน้ำแข็งและธาตุแห่งความมืดที่ทรงพลังอยู่แล้วในระดับอัครพรหมยุทธ์ ต้วนอี้โจและโจเทียนยี่มองหน้ากัน พวกเขามีความคิดเหมือนกันไม่ใช่หรือ เมื่อหลานเซียนหยูและไปชิวชิวเริ่มปรับตัว พวกเขาเข้าใจว่าพวกเขาต้องการชนะเกมนี้ จากนั้นฝ่ายตรงข้ามจะต้องพ่ายแพ้ให้เร็วที่สุดมิฉะนั้น หากคู่ต่อสู้ได้รับอนุญาตให้เล่นอย่างเต็มที่ ด้วยความสามารถในการควบคุมขนาดใหญ่ พื้นที่ในการเคลื่อนที่ของพวกเขาจะถูกบีบอัด และพวกเขาจะสูญเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แสงสีเงินแวววาวระเบิดออกมา ต้วนอี้โจหลบและอยู่ข้างหลังโจเทียนยี่แล้ว แสงสีเงินเจิดจ้าทำให้พื้นที่รอบตัวพวกเขาบิดเบี้ยว เดิมทีร่างเล็กๆของโจเทียนยี่เริ่มหดตัวลงเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่รูปร่างของมนุษย์ หนวดบนหัวของเขาพันรอบต้วนอี้โจทีละเส้น จากนั้นร่างกายทั้งหมดก็หันไปหาเขาเหมือนเมือกสีเงิน ร่างกายของต้วนอี้โจเริ่มใหญ่ขึ้น และมีมีดยาวสีเงินปรากฏขึ้นในมือ แต่ร่างข้างของเขาทันใดนั้น เขาได้กลายร่างเป็นนักรบดาบคู่สูงห้าเมตร โดยทั้งตัวของเขาปกคลุมไปด้วยชุดเกราะสีเงิน ในขณะนี้ เขาดูคล้ายกับวิญญาจารย์ด้านหุ่นจักรกลที่เป็นมนุษย์ ความผันผวนเชิงพื้นที่อันทรงพลังทำให้ทุกสิ่งรอบตัวของเขาบิดเบี้ยว ครู่ต่อมา แสงสีเงินก็แวบวับและแสงสีเงินก็เปิดทางข้างหน้าเขา ทุกที่ที่มันผ่านไป ปีศาจน้ำแข็งและหิมะก็หายไปทีละอัน และแม้แต่ความตายและความเสื่อมสลายก็ถูกตัดเป็นทาง ร่างของเขาก็กลายเป็นสายฟ้าและพุ่งเข้าหาหลานเซียนโหยและไปชิวเชียว ดาบทั้งสองเล่มไขว้และฟันออก กลายเป็นแสงสีเงินส่องสว่างสองดวง แน่นอนว่ากลุ่มมังกรที่มีมังกร มีความสามารถที่แข็งแกร่งในการหลอมรวมกับมังกรของตัวเอง ดังนั้น จึงบรรลุผลของการทะลุทะลวง การผสมผสานระหว่างต้วนอี้โจและโจเทียนยี่นั้น สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าการผสมผสานระหว่างซองจุนและหลัวซุยที่หลานเซียนโหยเผชิญหน้าเมื่อวานนี้ คุณลักษณะอวกาศที่ระเบิดออกด้านนอกทีละชั้น และช่องถูกเปิดภายใต้การควบคุมระยะที่แข็งแกร่งของไปชิวเชียว แต่เมื่อเขาเริ่มการหลอมรวมไปชิวเชียวที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็ทำสิ่งที่เธอทำเช่นกัน หลานเซียนโหยปล่อยอ้อมกอดของเธอและร่างกายที่บอบบางของเธอก็หันกลับมา ภายใต้อิทธิพลของมือขวาของหลานเซียนโหย เธอได้มาถึงหน้าหลานเซียนหยูแล้ว เธอยิ้มเล็กน้อยให้เขานั่งยองๆลงเล็กน้อยแล้ววางมืออีกด้านหนึ่งของร่างกายของเธอให้อยู่ในท่าทางที่สง่างามมาก การกางแขนออกถือเป็นท่าร่ายรำมาตรฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแสดงโดยความงามอันน่าทึ่งอย่างไปเชียวๆมันช่างน่าประทับใจยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้เธอยังยกมือที่ถือของหลานเซียนหยูขึ้น และนำมือของหลานเซียนหยูขึ้นไปบนศีรษะของเธอ เชื่อมต่อมันเข้ากับฝ่ามือของเธอเอง ร่างกายอันละเอียดอ่อนของเธอก็หมุนอีกครั้งคราวนี้ การหมุนของเธอดูเหมือนจะไม่สามารถหยุดได้ วงกลมสีน้ำเงินเข้มแสงและเงาก็บินออกไปข้างนอก ชิวๆเริ่มไล่รำไปรอบๆหลานเซียนหยูจริงๆ ดูเหมือนคนสองคนกำลังไล่รำ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงเธอที่ไร่รำเพียงลำพัง ขณะที่เธอเริ่มไร่รำต้วนอี้โจก็ได้วิ่งเข้ามาหาเธอ ดาบทั้งสองเล่มถูกฟันออกไปและแสงสีเงินก็ระเบิดออกมา ร่างกายที่บอบบางของไปชิวๆหมุนและมาข้างหน้า เธอดึงมันด้วยมือเปล่าเมื่อเผชิญหน้ากับพื้นที่อันทรงพลังที่บิดเบี้ยวและรวงตา และทุกสิ่งรอบตัวเธอก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินม่วงในทันที แสงสีเงินดับลงเกือบจะในทันทีในช่วงเวลาต่อมา ทั้งต้วนอี้โจและโจเทียนยี่รู้สึกเหมือนโลกของพวกเขากำลังหมุนอยู่ ขณะที่ไปชิวเชียวจำนวนนับไม่ถ้วนดูเหมือนจะปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขา จากมุมมองของผู้ชมเมื่อต้วนอี้โจและโจเทียนยี่มาที่หลานเซียนหยูและไปชิวเชียว แสงสีเงินระเบิดออกมาทำให้เกิดการเสียหายร้ายแรง แต่ในช่วงเวลาถัดมาปีศาจน้ำแข็งและหิมะทั้งหมดในสถานที่แข่งขันทั้งหมด การกลืนกินของอเวจีและแสงและเงาสีน้ำเงินเข้มที่เพิ่งปล่อยออกมาล้วนรวมกันเป็นร่างไร่รำที่สวยงามราวกับมหาสมุทรที่โอบล้อมแม่น้ำทุกสายและหลังจากที่กลืนกินความมืดลงไป ต้วนอี้โจซึ่งสวมชุดเกราะก็ถูกโจมตีและกระเด็นออกไป เกราะเงินบนร่างของต้วนอี้โจไหลลงมาด้วยของเหลวสีน้ำเงินเข้มจริงๆแม้ว่าแสงรอบๆตัวของเขายังคงบิดเบี้ยวในขณะเดียวกันก็บิดเบี้ยวแต่ก็มีรัศมีสีน้ำเงินม่วงที่บิดเบี้ยวไปด้วยกันไปเชียวๆยังคงไร่รำไปรอบๆหลานเซียนหยู ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างก่อนหน้านี้ไม่เกี่ยวข้องกับเธอ แต่ธาตุแห่งความมืดและน้ำแข็งทั้งหมดในสถานที่จัดการแข่งขัน ล้วนเป็นจังหวะกับการไล่รำของเธอในกระบวนการของจังหวะพื้นที่ครอบคลุมจากกว้างขึ้นเรื่อยๆและการเคลื่อนไหวของพลังงานก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไปเชียวๆโบกมือของเธอเบาๆและแสงสีฟ้าม่วงก็พัดออกไปที่ต้วนอี้โจ ต้วนอี้โจฟันดาบสองเล่มของเขาต่อหน้าเขาและดาบแสงสีเงินจำนวนนับไม่ถ้วนก็ระเบิดออกไปด้านนอก แต่ทั้งหมดก็ดับลงในกระแสน้ำขนาดใหญ่ เขาถูกทิ้งระเบิดอย่างรุนแรงอีกครั้ง ไปจนถึงขอบเวทีการแข่งขัน และปะทะเข้ากับฝาครอบป้องกัน ชั้นน้ำแข็งสีน้ำเงินม่วงควบแน่นบนพื้นผิวของชุดเกราะสีเงิน และชั้นน้ำแข็งก็ละลายอย่างเงียบๆ โดยลอกชั้นสีเงินบนชุดเกราะออก นี่คือความสามารถอะไร ภาพตรงหน้าพวกเขาทำให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคน รู้สึกตกตะลึง การร่ายรำของไปชิวเชลเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ หากใครจ้องมองเธออย่างระมัดระวังเราจะรู้สึกว่าจิตใจของเราถูกลิดรอน เธอเป็นเหมือนแกนกลางของกระแสน้ำวนขนาดใหญ่กลืนกินทุกสิ่งรอบตัวเธอ และแม้แต่ทุกสิ่ง น้ำแข็งและความมืด ภายใต้การร่ายรำอันสง่างามของเธอไม่สามารถแยกออกจากกันได้อีกต่อไป พลังงานที่น่าสะพรึงกลัวทำให้โลกดูเหมือนถูกกลืนหายไป และกัดกร่อนด้วยมันต้วนอี้โจและโจเทียนยี่เคยเข้าใจมาก่อนแล้ว คู่ต่อสู้ในวันนี้รับมือได้ยากมาก แต่สิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญมากที่สุด ยังคงเป็นความแข็งแกร่งของเจ้าหญิงมังกรทอง หราน สิ่งที่พวกเขากลัวที่สุดคือการควบคุมโดยไปชิวเชลและถูกหรานสังหาร แต่จนถึงตอนนี้หรานไม่เคยเคลื่อนไหวเลย และความแข็งแกร่งที่ชิวเชลแสดงให้เห็นนั้น เกินกว่าทุกสิ่งที่เธอแสดงในการแข่งขัน ในกลุ่มแบบพบกันหมด เมื่อเห็นฉากนี้ แม้แต่ซูหยานโม่ผู้ควบคุมธาตุแสงและเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงก็ยังดูน่ากลัวมาก แม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับคลื่นแห่งความมืดมน เขาจะต้านทานมันได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ ความแข็งแกร่งของเชียวเชียวนี้ทรงพลังมากงั้นเหรอ หรือว่าเขามีความแข็งแกร่งเช่นนี้ หลังจากการจับคู่กับหลานเท่านั้น คลื่นซัดเข้าฝั่ง สีฟ้าม่วงในสถานที่จัดการแข่งขันทั้งหมด ก่อตัวเป็นคลื่น และบางครั้งก็ก่อตัวเป็นชั้นซ้อนกัน ทุกครั้งที่ต้วนอี้โจพยายามอย่างเต็มที่ที่จะรีบออกไป เขามักจะถูกคลื่นพายุซัดถอยหลังอยู่เสมอ ไม่สามารถเข้าใกล้ได้อีกและตัวเขาเองก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ ภายใต้การกัดกร่อนของคลื่นพายุ วันนี้ดวงตาที่สวยงามของไปซิวซิวสดใสเป็นพิเศษ เธอร่ายรำอย่างสง่างาม แก้ไขการโจมตีของคู่ต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ดวงตาของหลานเซียนหยูอยู่เสมอ ในฐานะศูนย์กลางของการร่ายรำทั้งหมด ความรู้สึกของหลานเซียนหยูจึงชัดเจน และละเอียดอ่อนที่สุด จิตใจของเขาตื่นตระหนกไปกับการร่ายรำของเธอ คนที่อยู่ในสายตาของข้าเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆ และทุกๆการหมุนก็สมบูรณ์แบบและสะเทือนใจมาก เขาลืมไปว่านี่คือระหว่างเกม เมื่อรู้สึกถึงการหายใจออกของชิวเชียว รู้สึกถึงพายุน้ำแข็งอันมืดมิดที่ปกคลุมท้องฟ้า เขาก็มึนเมาแล้ว พลังแห่งสายเลือดของเทพมังกรถูกส่งเข้ามา และเป็นผู้สนับสนุนที่ทรงพลังที่สุดของเธอ แนะนำให้เธอใช้ประโยชน์สูงสุดจากสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ ทักษะวิญญาณทั้งหมดได้ถูกรวมเข้ากับการไล่รำอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของการไล่รำทุกครั้งที่พวกเขาถูกโจมตี ต้นอีโจและโจเทียนยี่จะต้องทนทุกข์ทรมานจากความมืดและน้ำแข็งสองครั้ง ความเร็วของพวกเขาช้าลงเรื่อยๆ และการต่อสู้ของพวกเขาก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ ในความมืดอันเย็นยะเยือก โดยไม่มีการเสื่อมสภาพใดๆ มีเสียงคำรามของมังกรข้างฟอนดังขึ้นและในที่สุด พวกเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป และตกลงกับเขิน เกมจบลงแล้ว หรานและหวงชิวชิวชนะ ไปชิวชิวหมุนตัวสามครั้งให้ตรงจุดและในที่สุดก็หยุดอยู่ตรงหน้าหรานเซียนโหยจับมือของเขาด้วยมือทั้งสองข้างเห็นได้ชัดว่าเธอหายใจเร็วเล็กน้อยใบหน้าสวยแดงระเรื่อและความงามที่ขาดไม่ได้ทักษะวิญญาณที่เก้าคือการไล่รำปีศาจสวรรค์ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอใช้ทักษะวิญญาณที่เก้าของเธอด้วยการสนับสนุนของสายเลือดของเทพเจ้ามังกร การไล่รำในตอนนี้ก็เป็นกระบวนการตรัสรู้ของเธอเช่นกัน ทุกสิ่งผสานเป็นหนึ่งเดียวในการไล่รำอันมหัศจรรย์นี้เธอได้รับความเข้าใจที่ครอบคลุมเกี่ยวกับสิ่งที่เธอได้รับจากการฝึกฝนครั้งล่าสุด หลานเซียนหยูมองเธอด้วยความซาบซึ้งในสายตาของเธอเท่านั้น เกมนี้เป็นชัยชนะของไปเซียวเซียว ในบริเวณรอก็มีแต่ความเงียบใบหน้าของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดรวมถึงฉีเทียนหลงต่างก็เคร่งขรึม พวกเขาทุกคนรู้ดีว่าหลานแข็งแกร่งแค่ไหน มีการประเมินของตัวเองด้วยแต่ทว่าไม่มีใครคาดคิดว่า ในขั้นตอนสุดท้ายนี้เมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่มีมังกรเหมือนกันจู่ๆเชียวๆ ก็แสดงความแข็งแกร่งอย่างมากมันทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าหลาน แม้ว่าเขาจะแสดงในระดับดังกล่าวด้วยการสนับสนุนจากหลานเท่านั้น แต่หลานก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้เลย และความแข็งแกร่งโดยรวมที่ชิวๆแสดงออกมาตอนนี้นั้นใกล้เคียงกับระดับของซูหยานโม่มากแล้วนี่ถึงแม้ว่าจะไม่มีชุดเกราะและหอกมังกรใบหน้าของไปชิวๆแดงเล็กน้อยนี่เป็นครั้งแรกที่เธอระเบิดด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดและแสดงความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอ ในตอนแรกเธอเพิ่งปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเธอแต่ต่อมาเธอก็ค่อยๆผสานเข้ากับความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมนั้นอย่างสมบูรณ์ พลังของสายเลือดของเทพเจ้ามังกรจากมือของหลานเซียนโหยได้กระตุ้นสายเลือดและพลังวิญญาณของเธอเองและเป็นแรงบันดาลใจให้กำเนิดมังกรปีศาจน้ำแข็งแห่งอเวจีที่โผล่ออกมาหลังจากที่เธอรวมเข้ากับราชินีปีศาจทุกอย่างถูกรวมเข้าไว้ในกระบวนการของทักษะวิญญาณที่เก้าส่งผลให้เกิดกระบวนการทะลุทะลวง นี่เป็นกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณที่ชัดเจน ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ คู่ต่อสู้ที่ทรงพลัง การสนับสนุนของสายเลือดเทพเจ้ามังกร การฝึกฝนอย่างหนักในทุกวันนี้ พลังมังกรที่ทำให้ร่างกายสงบลง การฝึกไขกระดูกของมังกรและสายเลือดของเทพเจ้ามังกรที่หล่อเลี้ยงจากด้านข้าง ทุกอย่างถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ภายใต้การร่ายรำของปีศาจสวรรค์นี้ ทำให้เธอสามารถก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพได้สำเร็จ สำหรับวิญญาจารย์ส่วนใหญ่โอกาสประเภทนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา แต่ด้วยความช่วยเหลือของหลานเซียนหยูทำให้ไปชิวเชียวประสบความสำเร็จเมื่ออายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี แล้วเขาก็พบทางของตัวเอง ซึ่งเป็นทางที่แท้จริง มันปูทางให้เธอก้าวไปสู่ระดับเทพในอนาคต ในขณะที่ทักษะวิญญาณที่เก้าสร้างเสร็จ เธอรู้สึกว่าจิตใจของเธอชัดเจน และทุกสิ่งรอบตัวเธอก็ชัดเจน และทุกสิ่งรอบตัวเธอก็ชัดเจนในโลกของจิตวิญญาณ ในจิตใจ มีการดำรงอยู่ที่ใครๆก็อยากจะนำเสนอ ในความคิดของเขาอยู่เสมอ เธอสามารถสัมผัสได้ถึงการไหลของพลังงานมังกรที่มีอยู่ในทุกพื้นผิว บนพื้นของแท่นมังกรและสัมผัสได้ถึงทุกสิ่งที่สดใสในโลกภายนอกในขณะนี้ พลังจิตวิญญาณของเธอก็เข้ามาในห้อง และเข้าสู่อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณในที่สุด หลานเซียนหยูจับมือของไปชิวเชียว หลังจากหยุดที่จุดนั้นเป็นเวลานาน จนกระทั่งดวงตาของไปชิวเชียวฟื้นขึ้นมา เขาก็จับมือเธอแล้วเดินออกจากสถานที่แข่งขัน ทั้งสองอดไม่ได้ที่จะแสดงความดีใจบนใบหน้าของพวกเขา สีหน้าของผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆไม่ค่อยร่าเริง ทุกคนเห็นได้ว่าชิวเชียวได้ก้าวหน้าในการต่อสู้เมื่อสักครู่นี้ เธอได้ก้าวเข้าสู่ระดับใหม่แล้ว และทั้งสองยังคงเป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเขาจะสู้ในเกมต่อไปได้อย่างไร แม้แต่สีแทนหลงก็อดไม่ได้ที่จะดูตกตะลึง และให้ความสนใจไปชิวเชียวมากขึ้นอีกเล็กน้อย อาจกล่าวได้ว่าความฉลาดของชิวเชียวเมื่อก่อนถูกบดบังโดยหลานเซียนหยูโดยสิ้นเชิง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มโดดเด่นในรอบชิงชนะเลิศนี้แล้ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ